สบายดีเด้อพี่น้อง วันนี้แม่น้องเซนดี้สิพาไปเบิ่ง พ่อน้องเซนดี้ ขาดนา น้ำก็บ่มีแล้วแหละพี่น้องดำอีกไห้หนึ่งก็สิได้หยุดดำก่อน ฝนบ่ตกสามสี่มื้อ พาไปเบิ่งพ่อเซนดี้คาดหน้าจากนั้นสิพาไปหาหน่อไม้สิพาไปหาหน่อไม้ แกงตอนเที่ยงพี่น้อง หน่อไม้ก็บ่ได้ไปหาไกลดอกนี่ อยู่แถวไอ้เราหัวไอ้ไก่นานี่แหละ หน่อไม้ไผ่เนาะ หาแถวนี้แหละพี่น้อง หาแถวหัวใกล้ๆนานี่แหละบ่ได้ไปหาไกลดอก มาแกงกินตอนเที่ยง นี่นะ <laughs> มันนี่ได้ออกหน้าสวยเนาะ อ้าตัว ลุบบ่เฮ้ย แม่สตี้ชีหวานไอ้พวกไฮใหญ่ มันบ่ไหวเนาะคันว่าดำกับดำเบิดบ่ไหวน้ำมันมันแพง ก็สิเหลือจงไว้ ดำก็ ประมาณสิบสี่สิบห้า ไห่นี่แหละ ก็สิมี อย่าง
นี่พี่น้อง
<laughs>
มันนี้ดำให้
ไห่นาลูป
ให้ลูก
นาลูป
น้อย
หน่อยน้อยมันเบิดน้ำเลย
เบิดน้ำยังไม่ได้แล้วดอก ก็
ยังบ่แล้วง่าย
วันนี้มีแกงหน่อไม้พี่น้อง ก็ก่อนไปเบิ่งไปชมก็อย่าลืมพี่น้องกดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเนาะ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่พ่อน้องเชนดี้ได้อัปเดตลงไปนะพี่น้อง
แล้วก็เป็นกำลังใจ
เดี๋ยวดำนาแล้วให้นี่แหละจะได้แกงหน่อไม้กันดิ
เป็นกำลังใจให้พ่อน้องเซนดี้เนี่ยเด้อพี่น้อง ให้ส่องได้ผ่านไวๆ
อย่าลืมอย่าลืม
<laughs> ไปละเดี๋ยวถ้าเบิ่ง
ไปทำ ไปไปก็
อ่า นี่ได้แถวจอดห่มบ่ได้บ่แล้วแต่
เอามา
อ่าแล้วแต่
ไปสูบน้ำอีกด้วยครับ
เออก็นั่นแหละก็เอาเอาไปพุ่นก็เอาไป จะไปทางไหนก็เอาไป
และเรียบร้อยพี่น้อง ก็ประมาณ ยี่สิบหมัดเนาะ หากินแกงหน่อไม้พี่น้อง โอ้ หากินแกงหน่อไม้ง่ายๆนี่ที่ข้าวหวาน หาหน่อไม้เพิ่มก่อนพี่น้อง หน่อไม้พอพอแก่รอสักครู่เนาะ หาบ่ได้ยากดอกคุณทั้งทั้งห้องผม หน่อไม้ธรรมชาติบ้านเฮา ยังหากินแบบนี้แหละพี่น้อง บ่ค่อยได้ซื้อดอกยามนี่เนาะ เจอแล้วพี่น้อง เจอแล้วพี่น้องเจอแล้ว งัดทางงัดพี่น้อง งัดทางงัดทางงัดทางงัดเนี่ยนะ บ่นอขาวนอดำเนาะ โอ้ยคือได้แต่ปลายมันวะ งัดบ่ถึงจังหวะละมั้งนี่
บอกว่ามันแข็ง
แข็ง งัดทางงัดทางงัดทางงัดมา
อืมเดี๋ยว ผ่านเลย
ไป
นี่
ยอดเขาพี่น้อง อยู่สูงแท้ นี่ สองหน่อบ่
นี่นั่นจะเอาเลย
เออ ก็ได้กินอยู่พี่น้องได้หาก็ดี เอา น้ำมันคือออกวะ น้ำมันคือออก
น้ำหน่อไม้ ชึงชึง
ดิ ล้างพี่น้องต้มให้มันจืดกันเนาะ เตาเคียงก็ดีพี่น้องเอ้ย กักกระดาษ
ซาเร่งนะ
โอ้ยขาดเลยพี่น้องเอ้ย สิ่งที่ขาดไม่ได้พี่น้อง
พักแยงหน้าจะ
ผักขะแยง
ฉีดออกก่อนนะ
หน้าเมนูยังไม่ได้มาดำเนาะยัง
เพิ่มน้ำเพิ่มน้ำเพิ่มน้ำ
เห็นลูกก้ามันนี่บ่
คือว่าไปดำนาผู
พอแล้ว
เดี๋ยว
แล้วไปดำนาจ้า
แล้วแล้ว
แล้วเลยสมอง
อืม
เพิ่มน้ำเพิ่มน้ำ
เอาไว้ความไหน
ตาข้างแล้วสิ
เออ
ปุ๋ยได้จะหน่อยละ
โอ้ยคักคักพี่น้อง หอมหอมผักขะแยง
ปุ่นใช่ป่ะแล้วตัวหัวปีเนาะ ของใจยราชแล้วหรอบ่
แซ่บ โอ้ขักอะไร พอบุญตา มาเด้อมาเด้อมาเด้อ แกงหน่อไม้แซ่บๆเนี่ย
ใช่เราอยู่กกถึงกกเหมาพอ
เมา คักคักพี่น้อง ใช้บวกเนี่ย
นี่สิ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยงก็ไม่เท่ามาเนี่ย น้ำมันไม่มีน้ำมันน้ำมัน ข้าวทิพย์มา
ยังสิใหญ่อยู่
ขักเลยพี่น้องมาเด้อมา
แกงไม้แซ่บ
กินข้าวเที่ยง
เจบุญมันมาโลกมาสูมันนี่ พอตะยุนน่ะจ้างหมัดสองพันแบบไปชุดท้ายมัน หมัดคือกันอีโกว่ะ มันเพื่อนนางโกน่ะไปหอดคำตะเลิงว่าเขาจ้างหมัดสองพันไปก็หมัดคือกันมันว่ะ
อืม
มาตัวซื่อๆนางในภูทรใกล้หรือใกล้อีโกไปย่างไป ว่าเจ็ดสิบว่ะ
ขักเลยเนาะ
มันไปหอดแล้วแบบว่าหกสิบ ดำมันปบปิงโกก็น่าหละโคบอ่ะ
อืม อะไรมือจักหมัดเถ่า อะไรมือจักหมัด
ไม่ได้เลยมันเท่าเลยไม่รู้ว่า กล้ามาเดียวว่าหาหมัดมาลายตา <laughs> ได้ยังไงจะหาหมัดยังไม่ได้เขาได้เลย
นะ เออ
เนี่ยคนมันเถ่าเลยเนาะ
เออเราก็อายุหลายละ
เอาเราว่ากล้าหามัดว่าเท่าไปว่าได้กล้ามัดเดียว
เออ
นี่จะได้ก็ขึ้นมาใช่ไหม หมูแล้วแล้วแล้วกูจะชิมมันยังกูกิน
บอก
ติ๊กมันชื่อมันบริชื่อที่ชิมหมูแม่มันกิน
อืม
มาถ้าผิดรอยครับ
มันแล้วก็จะกิน
แม่ถอแม่เรามั่งอ่ะ
นี่จะพออีกยกหมัก
พี่น้อง
ไม่จะว่า ชื่อ ที่หมูติดหนังเดินมาให้ขอดคำจากย่างแล้วก็เขาติด
อืม
น้ำมันเนี่ยชีสเนี่ยแล้วปาดแล้วแล้วซอยใส่กันละบาดนี้แล้วก็ปี้
อืม ยังจับจับนะ
อืมแล้วมักมักนะ
งั้นเลยกินแซ่บ
กินน้ำลายบ่ได้
แล้วเข่าเท่า
เยอะเลย
ได้กูอิ่มนะ
เออ
เจอพริกหล่อ คักพี่น้องคัก โอ้ย
เยี่ยง
เยี่ยงตับ แซ่บหลายพี่น้อง นี่หมอก็ดี ไม่เท่าเราจิ้มแขวเรียบร้อยเนาะ
ร้อย
นั่งปิดหลัง ก็ก่อนอื่นคลิปพอน้องจะได้ก็จบลงให้ได้นะพี่น้อง ก็ฝากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเนาะเพื่อว่าจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่พอน้องชดี้ได้อัปเดตลงไปพี่น้อง ค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีสวัสดีพี่น้อง